สมัยแต่ก่อนเอาผัวผิดคิดจนตาย เพราะต้องอยู่ด้วยกันจนถึงมื้อตาย แต่ว่าสมัยนี้บ่แม่นละเด้อนะ เลี้ยงบ่ได้ อยู่บ่ได้นะ มีผัวแล้วบ่มีความดีให้ โอ้ย ไผบ่อีไปทนนะ อีมาลักกัดก้อนเกลือกินเหมือนสมัยก่อนบ่ได้แล้วเด้อ บ่มีผู้ใดอดผู้ใดทนดอก คุณค่าเนาะ ร่วมด้วยช่วยกันดูแลกัน สู้ไปนำกันนะ สิมาคุมเห็นแก่ตัวในมุมฝ่ายเดียวก็บ่ได้ บ่ว่าฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายเด้ สมัยนี้อะ ดีบ่ได้หาจนได้ดี นี่เป็นจุดสมัยใหม่ที่เขาใช้กัน บ่แม่นว่าเอาผัวผิดคิดจนวันตาย อยู่จนมื้อตายเจ้าของนะ เอาผัวผิดรีบเลิกแล้วเอาผัวใหม่นะ ผู้ชายก็คือกัน ปัจจุบันคิดเหมือนกันนะ เอาเมียผิดเขาบ่มีความสุข เขาก็เลิกหาใหม่คือกันเด้อพี่น้อง นะ บ่แล้วก็ไป ยุคใหม่สมัยนี้ ไปไวปานจรวด